สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะอยู่กับเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมี เรียกว่าเป็นทีวีซีรีส์ชุดใหม่ที่นำมาดัดแปลงจากภาครถไฟสู่นิรันดร์จนมีเนื้อหาที่เป็นเนื้อหานอกฉบับมังงะเราก็เรียกว่าเป็นฉบับพิเศษแบบเต็มรูปแบบเลยเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่สามารถหารับชมได้จากช่องทางอื่นซึ่งในตอนแรกที่ฉายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่สิบตุลาคมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตอนที่พิเศษมากๆเลยเพราะมันเป็นเนื้อหาที่ด้นขึ้นมาใหม่หมดเลยไม่มีในเวอร์ชันอนิเมะหรือเวอร์ชันนิยายใดๆทั้งสิ้นเลยเป็นเวอร์ชันแอนิเมชันซีรีส์รถไฟสู่นิรันดร์ที่คิดขึ้นมาใหม่เลยซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้จากแอปถูกลิขสิทธิ์แทบทุกแอปเลยลงเกือบทุกแอปเลยแล้วก็มีเป็นแปลไทยทุกแอปพลิเคชันเลยและยังพิเศษสุดๆด้วยที่ทางการ์ตูนคลับเนี่ยได้ออกมาทำพากย์ไทยแบบเร็วด่วนจีเลยเรียกว่าชนิดฉายกันรถต้นคอเลยคือออกฉบับภาษาญี่ปุ่นไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยภาษาไทยจะตามมาละติดๆแล้วจะลงให้กับทั้ง True ไอ ดี แล้วก็ iQIYI อีกด้วยโดยในคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะมาสรุปเกร็ดต่างๆที่ทำให้เรารู้จักคุณเคียวจูโร่ได้มากขึ้นจากตอนพิเศษที่เป็นตอนเนื้อหาใหม่แกะกล่องของตอนนี้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับคุณเรนโงคุเคียวจูโร่กันบ้างถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคุณเคียวจูโร่เนี่ยไปรับชมพร้อมกันเลยและประเด็นแรกเลยที่จับได้ก็คือหลังจากที่แอดมินดูเนี่ยรู้สึกหิวมากเลยเพราะว่าทั้งตอนเนี่ยคุณเรนโงคุกินอะไรก็ดูอร่อยไปหมดเลยแถมยังกินเยอะมากๆเลยในตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าคุณเรนโงคุเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในการกินสุดๆจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้กินจุเหมือนกับเสาหลักแห่งความรักมิซึริก็ตามแต่ว่าเขาเนี่ยก็นับว่ากินจุมากๆเกินกว่าคนปกติทั่วไปหลายเบอร์เลยทีเดียวคุณเรนโงคุเนี่ยเวลาที่เขากินไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามอ่ะเขาก็จะพูดว่า อุไมซึ่งแปลว่าอร่อยเวลาที่ใช้กับอาหารนะนะมันจะค่อนข้างกว้างกว่าคำว่าโออิชินั่นเองแต่คุณเรนโงคุเนี่ยมีอาหารอยู่หนึ่งชนิดที่ เวลาที่เขาทานเนี่ยจะเกินเบอร์คำว่าอุไมไปอีกของโปรดของคุณเรนโงคุอย่างมันหวานนั่นเองถ้าคุณเรนโงคุเนี่ยได้กินมันหวานไม่ว่าจะผสมอยู่ในอะไรนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นของโปรดสุดยอดของเขาอย่างมิโซะต้มมันหวานแล้วก็เขาจะพูดมาว่าว่าชุยคือแบบเป็นสำเนียงอย่างต่อเนื่อง คล้ายกับเวลาบ้านเราเชียร์กีฬาก็จะพูดว่าหุยเล่หุยอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาแบบเชียร์คนชักเขย่อนึก feel ออกใช่ไหมคือคุณเรนโงคุเนี่ยจะพูดคำนี้เวลาที่กินมันหวานแทนอุไมนั่นเอง ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่รักคุณเรนโงคุเนาะ และสืบเนื่องมาจากข้อที่แล้วเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าคุณเรนโงคุเนี่ยเป็นเด็กที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากตระกูลที่ดีมากๆเลยเลี้ยงลูกมาดีนะ เพราะว่าคุณเรนโงคุเห็นคุณค่าของอาหารมากๆเลย คือเวลาที่เขาทานอาหารนะไม่ว่าจะเยอะแค่ไหน ถ้าเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็จะทานให้หมด หรือว่าเขาได้รับอะไรมาแล้วเขาก็จะพยายามที่จะทานให้หมด ไม่ให้เหลือนะ เพราะเห็นคุณค่าของอาหารนั่นเอง แล้วข้อต่อมาเนี่ยก็คือคุณเรนโงคุเนี่ยใจดีอย่างเหลือเชื่อเลย เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยขนาดโดนเด็กสาวขว้างขนมปังไส้ถั่วแดงหรืออันปังเนี่ยใส่หน้าแบบ เรียกว่าขว้างยัดหน้าเต็มๆเลยจนแปะอยู่ตรงนั้นเลย ขนาดอีกากาสุไกการาสุ แล้วก็นักล่าหน่วยพิฆาตอสูรที่เป็นลูกน้องเขาเนี่ยเห็นก็ยังตกกระจายเลยกลัวว่าคุณเรนโงคุเนี่ยจะเดือด เพราะปกติแล้วคุณเรนโงคุเนี่ยก็ไม่ใช่คนใจเย็นซะทีเดียว แต่ตัวของเขาเนี่ยก็ให้อภัยแล้วก็ยิ้มแย้มระรื่นมากเลย พร้อมกับกินอันปังที่โดนปาใส่หน้านั้นแบบหมดเกลี้ยง แถมยังช่วยเหมาข้าวกล่องของเด็กสาวที่เปิดร้านขายข้าวกล่องแล้วขายไม่ได้ในวันนั้นอีกด้วยอ่ะ โอ้โห เรียกว่าใจกว้างนำมหาสมุทรจริงๆสำหรับคุณเคียวจูโร่ ปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคุณเรนโงคุเคียวจูโร่เนี่ยเป็นคนซื่อๆที่แบบตรงไปตรงมามีอะไรคิดอะไรก็พูดแบบนั้น แต่ว่าใน episode เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่าคุณเรนโงคุเนี่ยไม่ใช่คนซื่อๆอย่างเดียวนะ แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยในสถานการณ์ที่บีบบังคับ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจแล้วก็เลือกวิถีทางเดินที่จะทำให้เขาเนี่ยบรรลุภารกิจได้อย่างง่ายที่สุด ในกรณีที่เขาซื้อข้าวกล่องไปเนี่ยแล้วก็เข้าไปในสถานีอู่ซ่อมรถไฟนิรันดร์เป็นขบวนที่เขาเนี่ยต้องการที่จะมาสืบเบาะแสนั่นเอง ตัวของเขาเนี่ยก็เข้าไปแฝงตัวเนียนๆถึงแม้ว่าชุดเนี่ยจะไม่เนียนเลยก็ตาม ว่าแบบเขาเนี่ยเป็นคนมาส่งข้าวกล่อง ก็เรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดในการพูดแล้วก็ฉลาดในการวางแผนระดับหนึ่งเลยแหละสำหรับคุณเรนโงคุ และแถมนอกจากนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ยังสามารถรู้ได้ทันทีว่าอสูรเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเดียวไม่ได้สักแต่ว่าทำภารกิจไป แต่ว่าเขาเนี่ยยังรู้ว่าอสูรตัวนี้มันห่วยเกินกว่าที่จะเป็นอสูรที่ลักพาคนไปเกิน สี่สิบ คน แสดงว่าน่าจะมีอสูรที่แข็งแกร่งกว่านี้มาก แฝงตัวอยู่ในรถไฟขบวนนิรันดร์อย่างแน่นอน จึงทำให้เรนโงคุเนี่ยมั่นใจแล้วก็ยังไม่ล่าถอยทัพกลับไป เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับอสูรที่แข็งแกร่งของจริงนั่นเอง และใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็น ระดับความสนิทสนมของเหล่าบรรดาลูกน้องของเรนโงคุอีกด้วยว่าลูกน้องบางคนเนี่ยเขาก็เรียกเรนโงคุแบบดาษดื่นมากเลยก็คือเรียกว่าเสาหลักเพลิงนั่นเองคือเรียกแบบให้เกียรติแล้วก็อวยยศนะนะแต่ว่าลูกน้องระดับที่สนิทขึ้นมาเนี่ยก็จะเรียกเขาว่าเรนโงคุซามะนั่นเองคล้ายๆกับคนที่ทำงานอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อของชิโนบุที่เรียกเธอว่าโคโจซามะนั่นเองก็คือกรณีนี้เป็นกรณีที่ใกล้เคียงกันเนาะระดับความสนิทของแต่ละคนก็คงจะไม่เท่ากันเหมือนกับเสาหลักแต่ละคนเนี่ยก็คงจะมีลูกหน่วยที่สนิทอยู่ในความดูแลของตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองและตอนนี้เนี่ยก็แสดงถึง flashback ที่ทำให้เราได้รับรู้เกี่ยวกับอดีตของคุณชินจูโร่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาเนี่ยเคยมาช่วยเหลือคุณยายคนที่ขายข้าวกล่องซึ่งเป็นคุณยายของฟุคุหลานสาวที่มาปาอันปังใส่หน้าคุณเรนโงคุใน episode นี้นะเราก็ทำให้รู้ว่าคุณชินจูโร่เนี่ยช่วยเขาไว้ตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วเขายังเป็นสาวๆอยู่เลยแล้วก็มีลูกซึ่งเป็นแม่ของฟุคุเนี่ยแหละยังเป็นเด็กอยู่เลยก็เรียกว่าคุณชินจูโร่เนี่ยปฏิบัติภารกิจมานานมากๆแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นที่จดจำด้วยบุคลิกที่มันโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นทรงผมหรือผ้าคลุมเฮาลีที่เป็นลายเพลิงรวมถึงเอกลักษณ์ในการแต่งตัวของตระกูลเรนโงคุด้วยนั่นเองจึงทำให้คุณยายเนี่ยยังจำได้แม้ว่าจะผ่านเวลาไปเนิ่นนานกว่า ยี่สิบ ปีเราก็ทำให้เขาเนี่ยตะหงิดตะหงิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่เจอเคียวจูโร่และข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่แบบบีบหัวใจเล็กๆเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนๆทุกๆคนในที่นี้ที่เข้ามาฟังคลิปเนี่ยก็คงจะได้ดูดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ฉบับ The Movie กันไปแล้วแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้แล้วล่ะว่าสุดท้ายแล้วชะตากรรมของคุณเรนโงคุเนี่ยเขาก็จะไปบรรจบพบเจอกับสิ่งไหน แต่วงล้อชะตากรรมแล้วก็ไดอะล็อกการพูดของตอนนี้เนี่ยมันทำให้เหมือนเขาตั้งใจจะบีบหัวใจเราเลยจริงๆอะเพราะว่าก่อนที่คุณเรนโงคุจะจากกับคุณยายแล้วก็ฟุคุไปเนี่ยคุณเรนโงคุก็บอกเอาไว้ว่าจะนำเรื่องนี้เนี่ยกลับไปบอกคุณชินจูโร่พ่อของเขาให้จงได้เลยว่าคุณยายแล้วก็ลูกหลานของคุณยายเนี่ยยังอยู่ดีปลอดภัยสมกับที่คุณพ่อเนี่ยเคยช่วยชีวิตเอาไว้นั่นเองและเขาเนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยว่าคุณชินจูโร่เนี่ยจะต้องดีใจอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณชินจูโร่ในตอนที่กำลังแบบเป็นอีเพิงเนี่ยก็คงไม่ได้ดีใจแต่อย่างใดเนี่ยแต่การพูดและการกระทำของคุณเคียวจูโร่เนี่ยก็ทำให้เราได้รับรู้ถึงหัวใจที่อ่อนโยนแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยอยู่เสมอของเขาจริงๆอ่ะเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นฉากที่แบบเหมือนใส่มา เล่นตลกกับคนดูเล็กๆอะที่เรารู้อนาคตของคุณเคียวจูโร่อยู่แล้ว และแถมก่อนที่จะจากกันจริงๆเนี่ย คุณเคียวจูโร่ยังอวยพรให้ทั้งคู่เนี่ยสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าสักวันหนึ่งอะเราคงจะมีโอกาสได้พบเจอกันใหม่ คือคือดูฉากนี้เราได้ยินประโยคนี้จะร้องเลยนะ เพราะว่า ให้ตายเถิด มันไม่มีวันนั้นแล้วอะช่วยหน่อย <laughs> ช่วยหน่อยได้ไหม ใส่ฉากนี้มาบีบหัวใจสุดฤทธิ์ก็นะ เลยทำให้ตอนพิเศษหนึ่งตอนเนี้ยมันรู้สึกว่ามีคุณค่าแล้วก็ได้รู้จักคุณเคียวจูโร่ในมุมมองที่น่ารักแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอีกหลายมุมมองเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมุมมองที่อยู่กับลูกน้อง มุมมองเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็พฤติกรรมต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักเหลือเกิน และแถมท้ายให้นิดหนึ่งว่าข้าวกล่องที่คุณเรนโงคุเนี่ยกินบนรถไฟ มันคือข้าวกล่องหน้าเนื้อวัวหม้อไฟหรือว่าเนื้อวัวที่เอาไปต้มเป็นซุกิยากิแบบเข้มข้นแล้วก็มาโปะหน้าข้าวนั่นเอง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีข้าวหุงมันเทศ แล้วกับข้าวที่ชอบในข้าวกล่องสำหรับคุณเคียวจูโร่ก็คือปลาไทยย่างเกลือนั่นเอง โดยที่ข้าวกล่องที่คุณเคียวจูโร่เหมามาทั้งหมดเนี่ยมีราว ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กล่องเลยทีเดียว เพราะว่าในถาดทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด หก แถว และแถวเนี่ยมันเป็นตอนลึกไป สี่ถึงห้า กล่อง จึงทำให้เราเนี่ยทราบได้คร่าวๆว่าจำนวนข้าวกล่องที่พี่แกเหมาไปกินเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กล่องเลยทีเดียว ที่เรานับได้ข้าวกล่องที่เขากินช่วงที่ทันจิโร่เนี่ยมาถึงพอดีเนี่ยแค่จำนวนนั้นเนี่ยก็คือ สิบสาม กล่องละที่เด็กที่ทำงานบนรถไฟเนี่ยเธอกำลังพยายามเก็บข้าวกล่องที่กินหมดแล้วไปทิ้ง ก็เรียกว่ากินที ยี่สิบสามสิบ กล่องนะสำหรับคุณเคียวจูโร่ไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ตรงไหนจริงๆ เอาล่ะเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่า kimetsu no yaiba ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ฉบับทีวีซีรีส์เนี่ยอาจจะมีฉากใดๆเพิ่มเติมมาให้เราเซอร์ไพรส์กันบ้างนะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องที่ทับลายกับใน The Movie แล้ว ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าในตอนที่เหลือเนี่ยจะมีฉากใหม่ให้เราได้เซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามเรื่องเกม ดาบพิฆาตอสูร Hinokami Chronicle อยู่เนี่ยแอดมินก็จะเริ่ม stream ทันทีหลังจากที่ได้รับตัวเกมมาเลยนะ ก็อย่าลืมฝากติดตามเกี่ยวกับเกมดาบพิฆาตอสูรด้วย ให้เหมือนได้เล่นไปพร้อมกันเลยจ้า ส่วนวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า